เนี่ยป้าเอาเล่านิดนึงแล้วกันมาดามลุงดองป้าที่เรียนกับครูเอ็ดดี้นะคะเจ็ดสิบ แกดึงดูดเงินมาได้ล่าสุดหนึ่งแสนบาทก่อนหน้านั้นแกดึงดูดเงินมาได้ประมาณ เกือบเกือบล้านอะแล้วล่าสุดก่อนหน้านั้นอีก ไม่กี่วันเนี่ยสักสองสามอาทิตย์ที่แล้วแกดึงดูดบ้านได้สิบห้าล้านนะลูกฟรีๆนะ ป้าอายุเจ็ดสิบป้าบอกว่าป้ารีบลูกป้ารอไม่ได้แล้วป้าเจ็ดสิบแล้ว เออ นะรุ่นไหนก็ได้หมดทุกคนนะคะถ้าสดชื่นนะลูกนะถ้าเชื่อครูเอ็ดดี้แล้วตามตามครูเอ็ดดี้ป้าบอกว่าเวลาป้าจะโมโหทีไรนะป้าเห็นหน้าครูเอ็ดดี้มาทันทีเลยป้าก็ไม่โกรธเวลาป้าจะหงุดหงิดป้าก็เห็นหน้าครูเอ็ดดี้ลอยมาเลยค่ะเอาเทคนิคนี้ไปทำดูนะว่าไม่ได้ไม่ได้นะจักรวาลก็ไม่ชอบนะอย่าห้ามโกรธห้ามหงุดหงิดนะห้ามโมโหนะ เออนี่กะ เออ ปล่อยเลยใช่ไหม วันนี้นะคะวันนี้จะบอกให้นะคะว่าวันนี้ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่ดึงดูดสุขภาพได้อะ ทุกอย่างแม่งได้หมดเลยจ่ายค่าหน่วยกิตแล้วค่ะขอบคุณค่ะ แชร์คนละหนึ่งแชร์เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวคุณที่จะแชร์ด้วยนะคะ บังคับแชร์ไม่ไม่แชร์แบบแม่จะแบบ ปิดไลฟ์เลย ปิดไลฟ์หนีเลยจริงเหรอแม่เออไม่จริงหรอก <laughs> ฉันก็พูดไปงั้นแหละโอ้